อรุณสวัสดิ์วันจันทร์ครับ ก็อีกวันหนึ่งในชีวิตของพวกเราทุกคนนะ ที่ต้อง ออกไปทำมาหากิน ดูแลครอบครัวดูแลลูก นะครับก็ขอชมเชยทุกท่านนะครับ ที่ตื่นขึ้นมาด้วยพลังพลังครับที่จะ ไปพัฒนานะครับชีวิตของตัวเองพัฒนาชีวิตของคนรอบข้าง เช้านี้ตื่นขึ้นมาหลายเรื่องมากครับขอขอบคุณคุณสรยุทธ์อีกทีนึงนะครับกับภรรยาผมนะคุณปุ้ยนะ ที่ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะได้ฟังข่าวเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับก็ หาความรู้เข้าตัวเองตลอดนะ เรื่องใหญ่รัฐบาลนะครับรัฐบาลนะ นำโดย ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ตามที่ ข่าวออกมาเมื่อเช้านะมีจดหมายจากปลัดกระทรวงสาธารณสุข นะครับไปถึง คุณชัชชาติ ผู้ว่ากทม เรียกท่านชัชชาติมาประชุมนะครับ กับ คณะ นะครับ ดูแลสถานการณ์เรื่องโควิดเอาให้ชัดเจนนะครับคณะดูแลเรื่องโควิดเนี่ย ไม่ได้อยู่ภายใต้รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะ อยู่ภายใต้ นายกประยุทธ์จันทร์โอชาเอาชัดเจนกันนะอยู่ภายใต้นายกประยุทธ์จันทร์โอชางั้นแปลว่าคนที่เรียกชัชชาติเข้ามาเนี่ย ไม่ใช่กระทรวงสาธารณสุขนะ แต่ นายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาเรียกเข้ามาเพื่ออะไรครับ เพื่อมา ปรึกษาคุยเขาพูดอย่างนี้นะ เรื่องการที่คุณชัชชาติจัดงาน ให้ชาวกทมออกไปมีความสุข ให้ชาวกทมออกไปดูหนังแปลงได้ให้ชาวกทมกลับไปใช้ชีวิตให้ใกล้ ชิดให้ใกล้เคียงไหมใกล้เคียงมาโอ้ยใกล้นะ ใกล้เคียงเหมือนเดิมให้มากที่สุด แม่ โดยที่อ้างว่าอะไร การจัดงานของคุณชัชชาติเนี่ย อาจจะ นำสู่ให้โควิด ระบาดมากขึ้น ผมก็อดมองไม่ได้นะ ตกลงที่เรียกไปเนี่ย เพื่อจะ บอกให้คุณชัชชาติเนี่ยว่างานที่เขาจัดเนี่ยมันระบาดโควิดมากขึ้น หรือจะเรียกไปเพื่อจะบอกคุณชัชชาติว่า อย่าจัดเลย รัฐบาลเสียหน้า รัฐบาลเสียหน้า <laughs> ฟังแล้วมันการเมืองดีไหม โดยที่ท่านประยุทธ์เองเนี่ยกับกลุ่มคณะที่คุม โควิดเนี่ย เดือนนี้นะโอ้โห ให้คนไทยหยุดกัน อาทิตย์ที่แล้วก็หยุดกันห้าวัน อาทิตย์หน้าก็หยุดอีกเพื่ออะไร ของเขาก็บอกว่าเพราะอะไร เพราะอยากให้คนไทยได้ ออกไปใช้ชีวิต อยากให้คนไทยออกมาได้ใช้เงิน อยากให้คนไทยทำนู่นทำนี่ ตอนที่ออกกฎหมายพวกนี้ไม่ได้เป็นห่วงเลยว่าโควิดจะระบาดยังไง หรือ รัฐบาลของตัวเองเป็นคนที่ออกมาตรการบอกว่าไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วก็ได้ แหม แหม พอคุณชัชชาติเขาจัดงาน คนไทยรู้สึกดีออกไปรวบรวมกันฟังเพลงกัน enjoy กันโดยที่ผมเห็นจากรูปภาพที่ส่งกลับมานะจาก ทำข่าวเนี่ยก็ใส่หน้ากากกันนะ สกัดดาวรุ่งทันทีรับไม่ได้ รับไม่ได้ ตั้งแต่ นะมีการที่ผู้ว่า อะไรนะ รถไฟของประเทศไทยบอกว่าห้ามมาจัดในหัวลำโพงแล้วนะ แม่ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า petty petty นะ จิ๊บจ้อยอ่ะ นี่ไง การที่คนไทยเราเนี่ยนะมีนิสัย อิจฉาริษยา มีนิสัย กลั่นแกล้ง นะผมไม่ได้ว่าจะมาอวยชัชชาติอะไรนะแต่ผมมองแค่นั้นเองว่า เมืองไทยนี่มันสกัดดาวรุ่งจริงๆใครบินสูงก็โดน ยิงลงมานะ แต่ที่ขำที่สุดคืออะไร ทางโฆษก ของคุณชัชชาติ ออกมาบอกว่า ไม่เห็นมีจดหมายนี้มาชวนคุณชัชชาติไปประชุมเลย บอกให้ ทางปลัดไป แต่สุดท้ายแล้วก็มาเหมือนกับว่า จะเอาเรื่องทุกเรื่องเนี่ยที่คนกรุงเทพกำลังมีความสุขอยู่เนี่ยโยนใส่ คุณชัชชาติแล้วก็บอกให้หยุดหยุดจัดกิจกรรมหยุดนู่นหยุดนี่เพราะอะไรเพราะกลัวโควิดระบาด แต่เวลาเดียวกันรัฐบาลก็พูดว่าอะไรครับ คุมโควิดอยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วง ตอนนี้ไม่ได้เป็น pandemic แล้วเป็น endemic นะคนกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้แต่คนกรุงเทพอย่าไปสนุกกับชัชชาตินะแต่คนอื่นใช้ชีวิตได้หมดเลยนะ คุณชัชชาติแกก็เก่งนะ พี อาร์ แกนี่ต้องชมเลย วิ่งไปโรงพยาบาลเลยเมื่อวานเพื่อไปถามหมอ เพื่อไปถามพยาบาลว่าตกลงโรงพยาบาลเนี่ย เตียงเต็ม อย่างที่รัฐบาลขู่มาหรือเปล่า คำดีนะ หมอกับพยาบาลที่โรงพยาบาลที่เขาไปมาบอกว่า ยังรับได้อยู่ค่ะ พูดเหมือนกับรัฐบาลก่อนที่จะมาโจมตี การจะกัดจัดกิจกรรมของคุณชัชชาติเลยนะ ผมเนี่ยวันนี้ไม่มีอะไรหรอกนะ คนก็บอกผม อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่ผมเป็นคนที่มีนิสัยอย่างนะครับผมสนับสนุน เวลาคนอื่นเขาทำดี ผมสนับสนุนถึงเขาจะไม่อยู่พวกผมฝ่ายผม ผมสนับสนุน นะให้คนอื่นเนี่ยเวลาเขาคิดบวก คุณชัชชาติเขาคิดบวกเรื่องนี้อยากให้คนไทยคนกรุงเทพออกไปใช้สวนสาธารณะ ไปนั่งฟังเพลงกันนะแน่นอน ของที่เขาทำเนี่ยมันง่ายๆนะตังก็ไม่ต้องเสียเยอะ organizer ก็ไม่ต้องจ้างเยอะ แทนที่รัฐบาลจะมา สกัดดาวรุ่งเนี่ย ทีละรัฐบาลควรจะมองตัวเอง ว่าทำเป็นบ้างไหม นะเอาเงิน เจ็ดแปด ล้านไป นะ เอาข้าวเหนียวมะม่วงมาผลาญอ่ะจำได้ไหม จำเป็นไหม เรื่องนี้มันการเมืองชัดๆเลยครับ นะแล้วพวกข้าราชการทั้งหลายนะ ไม่ต้องแหม เลียตูดนายซะจน นะ หาเรื่องกับสิ่งที่มันดีนะที่เกิดขึ้นกับ ประเทศชาติ นะฮะ โควิดวันนี้ระบาดใหม่ไหมระบาดมันระบาดมา เจ็ดแปด เดือนแล้วเลขที่ ประกาศกันตอนเช้าๆมีคนติด สองพัน สามพัน คนเนี่ยมันมั่วหมดอ่ะคนติดเป็นหมื่นผมเชื่อคนติดเป็นหมื่น แต่ทำไมกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยแทนที่จะมา หาเรื่องเล่นงานชัชชาติและทำให้ตัวเองดูไม่ดีนะในการที่บอกว่าแหมชัชชาติจัดงานแค่เนี้ย ทำให้โควิดจะชิบหายใหม่เห็นไหมว่าคุณเองอ่ะท่านปลัด นะ กลายเป็นสองมาตรการสองมาตรฐานคุณกำลังบอกคนไทยว่า โควิดกำลังดีแล้วกระทรวงสาธารณสุขคุมถูกคุมได้อย่างงู้นอย่างนี้แต่ ไม่เห็นด้วยกับการที่จัดงานในกรุงเทพมหานครคุณเองอ่ะมั่ว ผมเนี่ยเบื่อเบื่อกับข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข นะจนวันนี้มีคนก็บอกแล้วคุณทอมอย่าเข้ามากระทรวงเลยคุณทอมไปชกชกกับทุกคน ผมนี่ไม่รู้จะเอาไงกับคนพวกนี้จริง พูดความจริงสิครับพูดความจริง ว่าวันนี้ โควิดมันก็ระบาดอยู่ คนก็ติดกันเยอะมันไม่ต้องออกข่าวหรอกมองไปซ้ายคนนี้ก็ติดมองไปขวาคนนี้ก็ติด แต่ทำไมคุณไม่ชมตัวเองอะกระทรวงสาธารณสุข ว่าคุณคุมอยู่คุณให้ยาคนได้คุณมีมาตรการที่ดีขึ้น นะการให้คนรักษาที่บ้าน การที่เอายาไปให้คน การที่ความรู้ของคนไทยสามปีหลังจากโควิดมาระบาดแล้วเนี่ยมันผลงาน แต่กลับกันเพราะคุณอยากเอาใจเจ้านายอยากเอาใจนักการเมืองอยากเอาใจประยุทธ์ในการที่สกัดดาวรุ่งชื่อชัชชาติ คุณก็มาออกบ้าๆบอๆอย่างเงี้ย นะ คุณชัชชาติควรจะเลิกจัดงานในกทมเพื่อทำให้ความรู้สึกของคนกรุงเทพรู้สึกดี เพราะเดี๋ยวโควิดจะระบาด แม่งคนละเรื่อง นะคนละเรื่อง แล้วทำไมคุณไม่ไปบอกท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าก่อนที่ให้คนหยุดกันสิบวันเดือนกรกฎาคมเศรษฐกิจชิบหายวายป่วงเนี่ย ว่าอันนี้จะนำโควิดให้คน เยอะกว่าเพราะคนต้องเดินเดินออกต่างจังหวัดกันคนต้องอย่างงู้นอย่างนี้กันทำไมคุณไม่พูดอ่ะตอนนั้นอ่ะ นะ หรือคุณทำไมไม่พูดล่ะนะท่านปลัดว่าการที่บอกว่าให้หยุดใส่หน้ากากได้แล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันคุณไม่พูดอ่ะ มามาเพราะคุณเป็นคนตำแหน่งคุณ นะ นะคุณกลัวเจ้านาย คุณชัชชาติเขาไม่ได้ทำผิดหรอกครับในการที่เขาจะนำความรู้สึกที่ดีให้กับประชาชนผมเห็นด้วย แต่มาตรการโควิดก็ยังต้องมีอยู่ดีนะ เราก็ต้องระมัดระวังใส่หน้ากากล้างมือ นะแต่ก็รู้กันว่าไอ้โควิดใหม่เนี่ย สี่จุดหนึ่ง เอ หรือ ห้า จุดอะไร บี เนี่ย มันก็คือโอมิครอน ที่ติดเร็วขึ้น แต่ผมถามจริงๆอ่ะ มีใครที่ดูผมตอนนี้ไหม ที่ไม่รู้จักคนที่ติดโควิดในภาวะนี้ สามปีที่แล้วถ้าผมถามคำถามนี้นะหลายคนจะบอกว่า อะไรกันที่รัก ฮะ
มีบัตร
อ๋อ เอาอเมริกาเดี๋ยวนะครับขออนุญาตสั่งกาแฟนะอเมริกาโน่ร้อนนะ ใส่นมกับ นั่นน่ะ ใส่นมสามออนซ์แล้วก็ อีโคสามช้อนครับ มีใครไหมที่ไม่รู้จักคนที่ติดโควิดอ่ะถ้าถามมานี่สามปีที่แล้วนะ ถามว่าคุณรู้จักคนที่ ติดโควิดไหม หลายคนจะตอบว่า รู้จักกันเยอะมากนะครับ แล้วไงอ่ะ ยังมีคนเสียชีวิตอยู่ไหมมี เราไม่เถียง นะแต่คนไทยเราเนี่ยต้องให้เกียรติแล้วว่า ดำเนินเรื่องโควิดเนี่ยได้ดีกว่าความแนะนำของรัฐบาลเนี่ยผมชมคนไทย ผมตบมือให้คนไทย เราก็ตบมือให้คุณชัชชาติ ที่ก็มองออกว่าเขาพูดวันนี้นะคุณชัชชาตินะ เดี๋ยวมันจะตายกันหมดถ้าเศรษฐกิจไม่ เดินหน้าสักทีเขาพูดถูกครับ นะนายกก็ควรจะพูดอย่างนี้มั้ง ไม่ใช่มาทำให้คนกลัวไม่ใช่ใช้โควิด นะเป็นอาวุธที่จะขู่คนไทยให้หัวหด แล้วก็เอาอำนาจให้ยึดอยู่กับ ผมถึงฝากไงครับนะเรื่องอะไรเนี่ยพวกข้าราชการเนี่ยนะ
ร้อนหรือเย็นนะ
ร้อนค่ะที่รักอย่าเอาใจเจ้านายซะจน นะเอาของดีกลายเป็นของเลวชัชชาติเขาไม่ได้ทำผิดครับ จัดงานต่อครับคนไทยครับออกไป สวนสาธารณะนะครับออกไปดูหนังกลางแปลงครับออกไปฟังคอนเสิร์ต ใช้ชีวิตให้เหมือนเดิมที่สุด กับความฉลาดที่ทุกคนมีกับตัวเอง รู้ว่าต้องทำอะไร นะรัฐบาลนี้ไม่ได้ช่วยเลยนอกจากสร้างแต่ความกลัวสร้างแต่ความแตกแยก นะก็มาถึงการที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจกันพรุ่งนี้ ถามว่าพรุ่งนี้รัฐบาลจะล้มไหมไม่หรอกครับ เพราะผลประโยชน์ที่ คณะครม.ผลประโยชน์ที่สสนะฝ่ายรัฐบาลยังได้อยู่จากการ เอาเงินภาษีของพวกเราไปผลาญเนี่ยมันเยอะมาก มันเยอะมาก เขาไม่โง่พอหรอกที่มีเวลาเหลืออีก เจ็ดแปด เดือน ที่เขาจะไม่พยายามหาทุกวิถีทางที่จะหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง และผมไม่เชื่อว่าจะล้มได้แต่ผมหวังว่าพรรค เพื่อไทย พรรคก้าวไกล นะครับพรรคคุณธรรมนัส จะสร้างความบาดเจ็บให้รัฐบาลนี้ด้วยการใช้ความจริง พูดความจริงไม่ต้อง น้ำจิ้มเลย เพื่อให้คนไทยรู้ว่าเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว นะครับ เรื่องมันมีหลายเรื่องมาก ที่จะโจมตีรัฐบาลนี้ นะครับ โจมตีด้วยสติที่ดีไม่ต้องใช้อารมณ์ไม่ต้องอะไรเลยพูดแต่ความจริงเนี่ยแค่นี้ก็บาดเจ็บพอแล้วครับ แค่นี้ก็บาดเจ็บพอแล้ว นะ ทหารเนี่ยรัฐบาลทหารเนี่ยนะ คิดดูสิ คิดนโยบายแต่ละอย่างเรื่องเศรษฐกิจแล้วเป็นยังไง มีคนหลายคนบอกผมว่าอย่าใช้คำว่าขายชาติ ในนโยบายใหม่ที่บอกให้ต่างประเทศมา ซื้อแผ่นดินได้เนี่ยอ่ะผมไม่ใช้คำว่าขายชาติผม ใช้คำว่า มักน้อยคิดอะไรไม่ออกแล้ว เอาทรัพย์สินที่เรามีอยู่ ในภาวะที่ทรัพย์สินเราราคาตกที่สุด ยินดี นะขายปลีก ให้กับต่างชาติเลยผมไม่เคยติเรื่องนโยบาย ให้ต่างประเทศมาถือที่ดินในประเทศไทยได้นะแต่ผมความหมายผมว่า มันเหมาะกับเวลานี้แหละที่ที่ดินเราถูกชิบหาย เพื่อเขาจะได้เก็งกำไรไปสามปี นะฝ่ายค้านช่วยพูดเรื่องนี้หน่อยได้ไหม หรือ เรื่องที่เราสนิทสนมกับพม่าหรือเผด็จการพม่าจน ยอมให้เครื่องบินเขาบินเข้ามาในโคจรของเราได้ หรือการโกงกินที่ไม่รู้จะยังไงเอาให้ชัดเจนวันนี้มีหมอคนนะหมออะไรวรงค์ใช่ไหมที่ผมไม่เคยชอบเลยนะแต่ก็พูดไม่ผิด พูดไม่ผิด มันต้องชี้ให้ชัดเจนว่าการโกงกินของรัฐบาลนี้คืออะไร นะการโกงกินคืออะไร ตั้งแต่ซื้อ รถถัง
ไปออฟฟิศเราก็
นะ
ค่ะ
ซื้อเครื่องบินซื้อเรือดำน้ำ เรื่องพวกนี้มันแฉออกมาไม่ได้ ให้คนไทยรู้สักทีว่ามันไม่รอดแล้วประเทศชาติเนี่ย นะเมื่อเช้าอ่าน ซี เอ็น เอ็น ผมยังตกใจมากเลย ซี เอ็น เอ็น ก็พูดเลยว่า โลกกำลังจะเจอภาวะเขาเรียกว่า recession นะ คือเศรษฐกิจหดลงอย่างมหึมา เมืองไทยจะเอาไง นะตอนนี้เงินบาทอ่อนซะจนโอ้ นะเป็นผลงานของรัฐบาลนี้จริงๆนะอดคิดไม่ได้ถึงรัฐบาลคุณชวลิตยงใจยุทธ ตอนนี้ต้มยำกุ้ง เราจะกลับไปเหมือนวันนั้นไหม เพราะตอนนี้ทุกอย่างในระบบเรามันอ่อนแอไปหมด
เพื่อนครับ เดี๋ยวขอค่าทางด่วนได้ไหมผมผมยังไม่ได้กดตังค์มา
ตั้งแต่ระบบยุติธรรม ตั้งแต่ระบบยุติธรรมจนระบบเศรษฐกิจ จนระบบความรู้สึก โอเค นะคนไทยนะ ก็ ฝากนะครับฝ่ายค้านนะจะเป็นก้าวไกลจะเป็นเพื่อไทย อาจจะล้มเขาไม่ได้นะแต่อย่างน้อยทำให้เขาบาดเจ็บ การเลือกตั้งคราวหน้าจะได้รู้กันเลย ว่าคนไทยยังจะโง่ ยังจะมีความคิด ดีพอไหมที่จะเลือกรัฐบาลที่ แก้ไขอะไรไม่ได้เลย ดูสิพวกที่วันนี้นกหวีดเงียบหมด โดยที่รู้หมดเลยว่าอะไรผิดอะไรถูก เขาจะออกมาแสดงความคิดเห็นไหม สักทีไม่ใช่แอบภายใต้ความผิดพลาดของตัวเอง ที่มายกยกยอให้รัฐบาลนี้เกิดขึ้นมา พอกันที ให้กำลังใจทุกคนนะ แต่สำคัญที่สุดคืออะไรคุณชัชชาติครับ ดำเนินงานต่อ นำความรู้สึกดีๆมาให้คนชาวกทมต่อ แล้วความรู้สึกดีๆเนี้ยมันก็ได้เผยแผ่ไปประเทศไปเมืองอื่นเชื่อผม เรารู้หมดว่าต้องทำอะไร เราไม่ต้องรอรัฐบาลบอกเรา ทำสิ่งที่ถูกต้อง ทำสิ่งที่บริสุทธิ์ใจ ทำสิ่งที่สุดท้ายแล้วเนี่ย ประเทศชาติเราเดินหน้า โดยที่ไม่ต้องมีพวกเขาแต่มีพวกเรา พวกที่รู้อะไรถูกอะไรผิดขอบคุณมากครับ